เพื่อนๆคะ เดี๋ยวน้องข้าวหอมเขาจะกินยานะคะ ยา โอ้โห กินเก่งมากเลยค่ะ มีอีกไหมคะ
อืมมีอันเดียวเท่านั้น
มีอีกอันนึง โอ้โห กินอีกเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
กินเอาน้ำมาขึ้นให้หลาน
อร่อยไหม เต็มสิบให้เท่าไหร่ Yeah
หนึ่ง
มันไม่อร่อยเหรอ เออ แต่ก็กินเนาะ เก่งเนาะ อาบน้ำยัง
เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ลาไปก่อนละคะ โอเคค่ะ วันนี้ข้าวหอมกินยาครบสอง
สี่
สี่เลยเหรอ
สี่
ข้าวหอมกินยาครบสี่สลิงเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ โอ้ยเลียเหมือนหมาเลยข้าวหอมขออีกเหรอเอาอีกไหม
เอาอีกวะล่ะ
ฝากเร็ว
ไปก่อน
ฝากฝากเพจหน่อย ฝาก YouTube หน่อย
ฝากกดติดตามให้น้องหอด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เออ โอเคค่ะ
บ๊ายบาย.